สิบ ข้อดีที่พีเจอหลังจากที่พีใช้งานตัวเจ้า iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ครับ เป็นมือถือที่พีบอกเลยว่ากับงบ หกพันห้าร้อย บาท คือเป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อเจ้าตัวนี้มากับราคา หกพันห้าร้อยผม บางทีราคาอาจจะมีขึ้นมีลงผมตามโปรโมชั่นเนาะบอกเลยว่าพีซื้อมากับราคา หกพันห้าร้อย บางคนได้ราคาต่ำกว่าพีพีวันนี้พี่จะมาพูดถึงว่า สิบ ข้อดีหลังจากที่พี่ใช้ตัว iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ห้าจี มันจะเป็นไงบ้างผม ส่วนตัว iQOO แซด เก้า ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปของตัวนี้ผม ซี พี ยู จะอัปเกรดมาจากตัวที่เป็น iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ห้าจี ครับสำหรับพี่ หกพันห้าร้อย เจ้าตัว iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ห้าจี ถือว่าคุ้มครับผมมาดูว่าข้อแรกที่พี่เจอคืออะไรบ้างครับ อย่างแรกคือเรื่อง body ครับ body เป็นสิ่งที่พี่ชอบมากสำหรับตัวนี้ครับ ตัวเครื่องบอกเลยว่าตัวนี้มันสามารถใช้งานได้อย่าง work มากครับผม body มีความสวยงามผมในการเก็บ detail ครับสังเกตไหมนี่ครับ detail ในการออกแบบครับผมบอกเลยว่ามันสวยสดงดงามครับ จะเป็นลวดลายแบบนี้ครับผมเห็นไหมพี่คล้ายแบบลายแบบสีแบบสีเป็นสีขาวขาวแบบขาวเขียวๆครับเขียวขาวๆแบบนี้ซึ่งบอกเลยว่าเป็นดีไซน์ที่รู้สึกว่าเวลาจับของตัวเครื่องอ่ะมันสวยงามจริงครับ นี่ให้ดูเลย ซึ่งบอกเลยว่า iQOO ออกแบบดีไซน์ถือว่าสวยสุดนี่ครับโมดูลกล้องครับผมตำแหน่งคือบอกเลยว่ามันจับแล้วมัน feeling คือดีจริง กล้องหลังผม ห้าสิบ ล้านนะครับผมกล้องหน้า แปด ล้านนะตำแหน่งจะมีไฟแฟลช แอล อี ดี ตรงนี้ผมบอกเลยว่า ในการออกแบบสพีถือว่าสุดมากครับ น้ำหนักอยู่ที่ ร้อยเก้าสิบเก้า กรัม ถือว่าน้ำหนักกำลังพอดีมากเลยผมตัวนี้ใส่เคสได้แถมมากับกล่องนะครับผมบอกเลยว่านี่ครับเคสใส่ง่าย ใส่แล้วเคสก็สามารถโชว์ body เครื่องได้อย่างสวยสวยงามจริงเอาตรงว่าเป็นมือถือที่มันน่าใช้งานมากผมข้อแรกคือ body ครับ body มีความสวยจริงๆนะเอาตรงนี่ครับสีเขียวอ่อนๆครับ ซึ่งบอกเลยว่า body สวยงามมากครับ เป็น body ที่พีรู้สึกว่าพีใช้งานมามันเป็นอะไรที่ work มากครับครับ แล้วก็ผมเราผมสามารถสแกนมือบริเวณด้านข้างที่ปุ่ม power หรือว่าปุ่ม home ได้ซึ่งพีไม่ตั้งค่านะครับผมบอกเลยว่าพีใช้งานมาเป็นตัวที่แบบ body สวยงามมาก อันนี้ไม่อยากอวยครับ body คือสวยงามจริงผมสามารถทนน้ำ ไอ พี หกสิบสี่ ได้ผมตัวนี้นะ ถือว่าสุดนะสำหรับพีครับผม ความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้ามิลลิเมตรนะผมตัวนี้นะครับสำหรับข้อ สอง ที่พี่เจออีกคือประสิทธิภาพในการใช้งานครับ บอกเลยว่าชิปตัวนี้ให้มาสพีถือว่าสุดจริงครับ ให้ชิปมา Snapdragon แปด Gen หนึ่ง เล่นเกมบอกเลยว่าชิปตัวนี้หายห่วงครับผม อาร์ โอ วี Genshin Impact พี่ปรับ อาร์ วี หกสิบ เฟรมบอกเลยว่า frame rate ถือว่านิ่งมาก เป็นข้อ สอง ที่พี่อยาก present มาก คือมันเป็นตัวที่ใช้งานอย่างเพียงพอแรมแปดจิกบวกเพิ่มอีกแปดจิกกับ Android เวอร์ชันสิบสี่ ผมตัวนี้ถือว่าหายห่วงครับ ซึ่งพีใช้เป็นรุ่น base model นะผมตัวนี้นะครับ นี่ครับให้ดูเลย ซึ่งหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วย แล้วก็ตัวนี้ผม Android สิบสี่ นะครับ ซี พี ยู บอกเลยว่าความเร็วสถาปัตย์ ซี พี ยู นี้ใช้ตัว สี่ นาโนเมตร สพีถือว่าหายห่วงครับ สามารถเพิ่ม micro ดีการ์ดได้สูงสุดคือ หนึ่ง เทราไบต์ครับผมสำหรับพีบอกเลยว่าประสิทธิภาพในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ มันเพียงพอมากเลยครับ กับราคา หกพันห้าร้อย บาทกับข้อ สอง ที่พีเจอครับ บอกเลยว่า work มาก นะครับพี่เล่นเกม Genshin Impact ใช่ไหมพี่ปรับสูงสุดก็สบายครับ แต่นะว่าให้ปรับกลางๆต่ำก็เพียงพอครับ Free Fire แบบนี้ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายแน่นอนผมสำหรับข้อที่ สาม คือจอภาพครับ จอภาพมันมีจอภาพที่สู้แสงบอกเลยว่าสู้แสงดีมากครับ ขนาดพีใช้ในห้องครับ รู้สึกว่าหน้าจอมีความจัดจ้านดีครับ แล้วก็เป็นหน้าจอที่ใช้ panel แบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะสำหรับพีถือว่าเพียงพอครับ แบบ Full เอช ดี Plus หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์สำหรับพีถือว่า refresh เพียงพอในการใช้งานมากครับผมนี่ครับ ความลื่นไหลบอกเลยว่าลื่นไหลมาก ปรับได้อย่างง่ายดายครับผมตัวนี้นี่ครับ บอกเลยว่าสบายหายห่วงตัวนี้นะครับนี่ ครับเป็นข้อที่ สาม ที่พีชอบนะคือจอภาพครับแต่ผมข้อดีข้อที่ สี่ คือเรื่องกล้องครับ กล้องหลักคือใช้กล้องที่เป็น ห้าสิบ ล้านนะผมกล้องหน้า แปด ล้านสพีถือว่าเพียงพอครับ พี่ไปถ่ายกล้องมาผมบอกเลยว่าพี่ไปถ่ายรูปมา ดูครับว่า skin tone ในการถ่ายอ่ะถือว่าสุดนะสพีนะครับผมตัวนี้นี่ครับพี่ขอตั้งค่าก่อนโหมด auto ในการปรับหมุนก่อนนี่ครับมันปรับหมุนได้นะครับ แล้วก็ตั้งเป็นหมุน auto ครับนี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าในการปรับของหน้าจอ ซึ่งมันง่ายครับผมเป็นอะไรที่พีชอบมาก สีสันของหน้าจอครับ บอกเลยว่าสุด แล้วก็ตัวกล้องอ่ะทำผลงานสับข้อที่สี่อ่ะกล้องหลัง skin tone อ่ะถือว่าโอเคมากครับ สีสัน ก็มันได้ดีกรีมาจาก Vivo ครับ ดังนั้นคุณภาพของกล้องในการปรับต่างๆครับ ถือว่าเพียงพอมากผมสำหรับพีนะ ซึ่งพีไปใช้งานมาต่างๆครับดูให้ดูนี่ครับ พี่ขอนี่ครับให้ดูเลยนี่ครับ ซึ่งพีใช้งานมา อันนี้คือเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ทุกอย่างพีใช้งานมาจริงๆครับ skin tone บอกเลยว่าไว้ใจได้ผมตัวกล้องครับ กล้องหน้าบอกเลยว่า แปด ล้านน่ะ มันสุดมาก กล้องหน้าโคตรสุดครับ ปรับโหมด beauty ให้เราได้อย่างง่ายดายครับ เป็นมือถือที่แบบเลยว่าปรับโหมดได้อย่างสุดมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยครับผมบอกเลยว่ามันสุดมากเรื่องกล้องครับ นี่ สีสันสำหรับพีถือว่าใช้งานได้ผมสำหรับตัวกล้อง ซึ่งเป็นข้อดีที่พีชอบมากกล้องถือว่าสุดครับนี่ครับวันนี้กล้องหน้าพีไปถ่ายมาครับ คือ skin tone กล้องหน้าบอกเลยว่าสุดมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ
สามสิบเฟรมนะครับ
แล้วบันทึกเสียงไมค์ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
นี่ครับดีมากกล้องหน้า
ห้าหกเจ็ดแปดครับ skin tone ก็เป็นแบบของ
เป็นข้อสี่ที่พีชอบมากครับผมตัวนี้นะครับ
by default นะครับ วันนี้เดินถ่าย
work มากบอกเลยว่าข้อสี่
ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว
คือ work จริงครับตัวนี้นะครับ
skin tone นะครับผมตัวกล้องหน้าในการถ่ายวิดีโอก็จะประมาณนี้ครับ
นี่ กล้องหน้าถือว่าสุดนะสำหรับพีนะครับผม บอกเลยว่าสุดมากงานวิดีโอดีมากครับ นี่
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอ
อันนี้สี่เค ครับ การสั่นไม่มีนะแต่ถ่ายสี่เคได้ผมว่ามันนิ่งดีนะครับผม
อยู่ที่บริเวณข้างถนนครับผมเสียงรบกวนดูไหมทุกคนถือว่าเยอะมากเลยครับผม
มันมีอี เอสช่วยในการกันสั่นอยู่นะครับ
อันนี้ผมอันนี้คือถ่าย สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับ
สำหรับพีถือว่าโอเคมากครับ ครับมันอาจจะมีการกระสั่นเนาะมันไม่มีตัว โอ เอส นะครับผมแต่พีรู้สึกว่าการจับโฟกัสของรูปภาพอ่ะมันโอเคมากสำหรับพีนะครับซึ่งเป็นข้อดีที่อยากมาแชร์จริงว่ามันคุ้มมากครับตัวนี้
มานี่มานี่
เสียงไมค์ดูดเสียงดีมากอันนี้ขอชื่นชมเลย
มานี่
ครับแล้วผมข้อข้อข้อต่อไปข้อที่ห้าผมสำหรับพีที่ชอบอีกก็คือในการใช้งานเรื่องเสียงครับเสียงคือเป็นลำโพงคู่ผมตัวนี้บอกเลยว่าเสียงคุณภาพคือมันก็ดีสำหรับพีนะครับผมพี่จะขอเปิดเสียงให้ดูว่าเฮ้ยเสียงเป็นไงบ้างหลังจากที่ใช้งานมานะครับ นี่ให้ดูเสียงก่อน ซึ่งบอกเลยว่าเสียงพี ไปฟังมาเอ้ยเสียงคุณภาพถือว่าใช้ได้นะนะ ครับ
Step one,
เสียงลำโพง เป็นลำโพงแบบ
wake up early, gonna rise with the sun.
คู่ผมตัวนี้นะ ครับ
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood and sick.
สำหรับพีครับเรื่องเสียงบอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนครับเสียงคุณภาพดีนะลำโพงสองตัวขับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับคุ้มครับ หกพันห้าร้อย เสียงดีหน้าจอดีชิปดีลำโพงถือว่าสุดครับแล้วก็กล้องถือว่าใช้งานดีมากกล้องหน้าพี่ชอบมากเลยแปดล้านถือว่าคุณภาพ skin tone ถือว่าดีมากครับผมต่อผมข้อที่หกนะครับผมในการเชื่อมต่อผ่านตัวที่เป็นตัวการเชื่อมต่อของ Wi-Fi เวอร์ชันห้า แล้วก็ตัวนี้ผมสามารถรองรับการเชื่อมต่อที่เป็นตัวที่เป็น ห้าจี ด้วยถือว่า หกพันห้าร้อย ให้มาถือว่าสุดจริงผมแล้วก็มีตัวผมฟังก์ชันในการใช้งาน เอ็น เอฟ ซี ในการแตะจ่ายเงินก็สามารถใช้ได้บอกเลยฟังก์ชันต่างๆครับครบจบแน่นอนในการใช้งานบอกเลยว่ามันเพียงพอมากผมสำหรับข้อที่หกนะเป็นข้อดีที่พี่ชอบครับการเชื่อมต่อผมบอกเลยว่าเหลือๆครับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ครับข้อที่เจ็ดผมในการชาร์จแบตครับตัวนี้ให้แบตมาเยอะมากครับผม หกพัน มิลลิแอมป์กับตัวชาร์จให้มาคือ สี่สิบสี่ วัตต์สำหรับพีบอกเลยว่าชาร์จถือว่าเร็วครับหัวชาร์จสายชาร์จแถมมากับกล่องให้มาถือว่าแบตหนึ่งวันสำหรับพีถือว่าเพียงพอมากครับเป็นมือถือที่ใช้งานได้สุดยอดมากครับกับการใช้งานแบตเตอรี่แบตถือว่าอึด อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าแบตถือว่าอึดจริงสำหรับพีที่พีใช้งานมาครับถือว่าเป็นมือถือที่ครบจบแน่นอนสำหรับงบเรทราคาเพียงเท่านี้ถือว่าคุ้มมากครับผมต่อผมข้อที่แปดที่พี่เจออีกคือเล่นเกมครับ อันนี้จะขอพูดในฟังก์ชันเล่นเกมครับ ว่าเล่นเกมมันมีฟังก์ชันในการปรับครับ ซึ่งบอกเลยว่าเสียงคือดีแล้วมีครับผมฟังก์ชันในการปรับหมวดครับผมมีการปรับหมวดตัวหมวดสมดุลแล้วก็ monster ผมในการปรับของตัวนี้ถือว่าดีมากครับ มีการปรับพิเศษการสายแล้วก็หมวด e-sport ในการปรับบันทึกหน้าจอถือว่าดีมากครับผมนี่ครับต่างๆ ถือว่าเพียงพอมากครับ ซึ่งผมแบตถือว่าอึด แล้วก็การจัดการความร้อนของตัวนี้ถือว่าหายห่วงมากครับ เป็นมือถือที่ใช้งานได้ควบคุมจริงๆสำหรับ พี พี ใช้งานมาครับ มันคุ้มจริงข้อที่ แปด นี้เล่นเกมบอกเลยว่าหายห่วงครับ และก็ฟังก์ชันในการปรับเล่นเกมบอกเลยว่าดีมากครับ จัดการความร้อนคือเป็นข้อที่ เก้า ครับ ที่พี่จะบอกเลยว่าพีใช้งานมาตัวนี้จัดการความร้อนถือว่าสุดยอดมากครับ ซึ่งพีเล่นเกมไปจัดการความร้อนไปข้อที่ เก้า ตัวนี้บอกเลยว่ายิงไปเล่นเกมไป จัดการความร้อนสำหรับพีถือว่าหายห่วงครับ พี่ผมใช้งานทั่วไปไม่มีห้องแอร์นะพี่ไม่มีแอร์ครับผมซึ่งบอกเลยว่าในการจัดการความร้อนในอุณหภูมิที่ปกติ ข้อที่ เก้า นี่บอกเลยว่าเป็นข้อดีที่พี่โคตรชอบเลย จัดการความร้อนถือว่าดีมากๆครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่จัดการความร้อน แล้วก็ในการจัดการสมดุลของ ซี พี ยู Snapdragon หก Gen หนึ่งสำหรับพีถือว่าเพียงพอมากครับ ผมสำหรับข้อที่ สิบ เนาะข้อที่ สิบครับผมพี่จะขอพูดโดยรวมเลยว่ามันเป็นไงบ้างหลังจากที่ใช้มา ที่พี่ซื้อมาเองนะผมบอกเลยว่าตัวนี้อุปกรณ์ต่างๆในกล่องมีให้เราครบมีสายชาร์จ มีหัวชาร์จ ติดฟิล์มมาจากโรงงานมีเคสมา ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มันเพียงพอเป็นข้อดีที่พี่โคตรประทับใจผมว่ายี่ห้อเดี๋ยวนี้อ่ะไม่ค่อยแถมหัวชาร์จไม่พีไม่ไม่ค่อยแถมสายชาร์จมา ซึ่งยี่ห้อตัว iQOO อ่ะแถมตัวสายชาร์จมา แถมมาด้วย ROM มาผม ROM ในการใช้งานสำหรับพีลื่นไหลครับผมนี่ครับ แล้วพี่ชอบผมฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอครับ มันแบ่งง่ายครับนี่ครับพี่แบ่งให้ดูนะผมแบบนี้เลยนี่ครับ แบ่งสามารถใช้งาน Multi Window ก็ได้ แล้วก็แบ่งเป็น สอง หน้าจอก็ได้ผม ซึ่งฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอบอกเลยว่ามันง่ายมากครับ ซึ่งเป็นข้อดีที่พี่อยากบอกเลยว่ามันดีจริงครับนี่ครับเล่น Facebook Facebook ผมในการปัดของนี่ครับหน้าจอ Facebook บอกเลยว่าปัดพร้อมๆกันแนวตั้งแน่นอนถือว่าใช้งานได้ง่ายจริงๆครับผมสำหรับวันนี้พีเพขอจบคลิปในการรีวิว สิบ ข้อดีหลังจากพีใช้งานตัว iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่พีใช้งานมาเป็นอะไรที่ work มากผมสำหรับวันนี้ขอพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อพีสั่งซื้อมา หกพันห้าร้อย บาทผมท่านที่สวัสดีขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ถ้าพี่พูดผิดพลาดประการใดขออภัยสวัสดีขอบคุณครับ